นี่ทุกคนหนูไลฟ์จาก นี่นะคะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ไม่ใช่ไลฟ์ธรรมดา เพราะว่านี่คือไลฟ์จาก <laughs> ไลฟ์จาก ไลฟ์จากไหนไลฟ์จากไหนนะ อ๋อ หนูไม่ได้คุยกับเพื่อนที่โรงเรียนเลยอะแบบว่า หนูยุ่งมากกับการสอบย้อนหลังที่ยังไม่เสร็จของหนูเนี่ย You are so cute. อ่า 谢谢 <laughs> 谢谢谢谢 Thank you. ซาลาเปาเกี๊ยวซ่าบะหมี่เกี๊ยว ไม่ใช่บะเกี๊ยวซ่ามันของไทย เอ้ยของญี่ปุ่นปะ ของไทยอะไรหนูพูดอะไรวะ เออพูดสต็อกเครื่องบินนก เอ้ยไม่ใช่เครื่องบินนก มันคือกระดาษเครื่องกระดาษนก หนูชอบติดเครื่องบินนะเวลาแบบส่งอะไรที่เป็นแบบกระดาษมา ทุกคนเราพูดถึงอะไรดี เราพูดถึง teaser หนัง สิบสี่ ครั้ง ทุกคนคือแบบว่าหนูเพิ่งเห็นในว่าแบบว่าในในเฟซในทวิตอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบว่ามีการแชร์รูปภาพเป็นซีนที่แบบว่าหนูร้องไห้ ซาร่าเป็นซีนที่ซาร่าก็วงเล็บหนูร้องไห้ แล้วก็เป็นแบบพี่บิ๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนหนูจะเล่าให้ฟังเว้ยว่าตอนที่ เออหนูยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังหมายถึงว่ายังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ในไลฟ์เพราะว่าแบบ เพราะว่าเขาเพิ่งหมายถึงว่า มันก็เพิ่งมีประกาศแบบชัดๆว่ามีพี่บิ๊กอยู่ในเรื่องใช่ปะก็คือในเรื่องอ่ะมันจะเป็นไทม์ไลน์ช่วงนั้นแหละทุกคนถ้าสมมติว่าใครแบบใครอยู่ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเออแบบว่าพี่บิ๊ก เออ ประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วคือตอนแรกอะที่หนูอะรู้ว่า แต่ว่าตอนแรกเขาก็บอกนะว่าแบบ character ซาร่าแบบว่าเออชอบพี่บิ๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูอะก็เลยแบบตอนแรกหนูไม่รู้จักพี่บิ๊กเลยทุกคนแล้วหนูก็ไปถามแม่ว่าแบบว่า เออพี่บิ๊กเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เล่าให้ฟังว่าแบบ เออเขาเป็น เออคนในวง ดี ทู บี ที่แบบว่าตอนนั้นอะดังมาก แต่ว่าเหมือนเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วเขาก็เลยเสียไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนแรกอะหนูไม่เชื่อเว้ย เพราะว่าแบบ เขาแม่หนูอะพูดว่าแบบว่าตอนนั้นเขากำลังดังแบบดังมากๆ หนูก็หนูก็ไม่เชื่อเว้ย หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าแบบเสียในขณะที่แบบกำลังจะแบบดังตูมตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หนูก็เลยไปดู แล้วก็แบบเรื่องจริงหนูก็เลยแบบ ช็อกมากแบบคือหนูว่าเพิ่งรู้จากเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยแล้ววันนั้นทั้งวันใช่ป่ะพอหนูรู้ว่าซาร่าชอบพี่บิ๊กอะหนูก็นั่งดูพี่บิ๊กทั้งวันทุกคนแบบว่าหนูไปดูนี่ด้วยรายการตีสิบอะที่ ดี ทู บี เคยไปออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ไปนั่งดูคอนเสิร์ตย้อนหลังแล้วก็แบบไปเข้ากลุ่ม ไปเข้ากลุ่มไปเนียนเข้ากลุ่มแฟนคลับ Facebook แฟนคลับ Facebook แต่เนียนเข้ากลุ่ม แฟนคลับพี่บิ๊กในเฟซมาเพราะว่าแบบแม่หนูบอกว่า ว่าแบบเออเขาคุยกันในนี้เป็น community อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็เลยเข้าไปแล้วก็แบบเออเขาแฟนคลับเขาแบบน่ารักมากเพราะว่าแบบ เออถึงแม้แบบพี่บิ๊กอาจจะศิลปินที่ชอบอาจจะไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าแฟนคลับเขาแน่นหนามากทุกคนแบบว่ากลุ่มแฟนคลับพี่บิ๊กแบบรูปหนึ่งที่แบบแฟนคลับลงอ่ะคนกดไลค์แบบเป็นพันนะแบบหลักพันแบบโอ้โหแบบแฟนคลับเหนียวแน่นมากแล้วก็แบบแฟนคลับทุกวันนี้ก็ยังแบบไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่บิ๊กด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบประทับใจมากเลยแล้วก็แบบยิ่งทำให้อินเข้าไปใหญ่พอไปถ่ายฉากจริงก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแหละทุกคนแต่ว่าหนูเดี๋ยวหนูมาเล่าเต็มๆอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าเขาก็ยังไม่บอกใช่ไหมว่าแล้วว่าในหนังเป็นยังไงก็ ไว้มาเล่าเต็มๆนะคะอันนี้เป็นแบบ สิ่งที่เล่าได้ ชอบเพลงไหน ดี ทู บี เออหนูชอบต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรอ่ะมันมันชื่อเพลงนี้เลยปะ แต่ว่าหนูชอบมากแบบว่าเป็นเพลงที่ติดหูหนูมากช่วงหนึ่งอะหนูแบบต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรทั้งวันอะทุกคน แบบมันติดหูมากแบบติดหูมากๆเลยอะ โมเน่สุดยอดอะทำการบ้านดีมากๆขอบคุณค่ะเพราะว่าแบบตัวละครที่หนูชอบอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ตัวละครที่หนูเล่นอะเขาแบบชอบพี่บิ๊กมากแล้วก็โอ้ยอยากพูดต่อมากเลยแต่ว่ายังพูดไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่ามี หนูก็เลยรู้สึกแบบอินไปด้วยมากๆใช่แล้วก็เอาจริงๆแบบว่าการให้ทำการให้หนูได้มาเล่นเป็นซาร่าใช่ปะแล้วการให้หนูได้รู้จักพี่บิ๊กอะมันแบบเปลี่ยนแบบมุมมองในชีวิตหนูไปเลยแบบว่าตอนนั้นเออ คลาส acting ของ บี เอ็น เค ใช่ไหมเขาให้แบบเหมือนอัดคลิปพูดพูดเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่อยากเล่าเรื่องที่ประทับใจอะไรเงี้ยหนูก็เลือกเล่าเรื่องที่หนูได้รับบทเป็นซาร่าแล้วแบบว่าได้ชอบพี่บิ๊กอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยเล่าไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะตอนที่หนังออก ใช่ หนูแบบร้องไห้เลยอะ <laughs> แค่บอกว่ารักเธอ ขอบคุณค่ะรักเหมือนกันฮะ บาบุยเด็กเจอกันชลบุรีเฮ้ยนี่สุดท้ายก็มา บ๊ายบาย อย่าลืมลงคลิปดาวหางฮันเล่นะครับอยากฟังโอเคค่ะได้ ลงภายในวันไหนดีหนูต้องกำหนดเวลาตัวเองไม่งั้นจะไม่ได้ลง ภายในพรุ่งนี้ใช่ใช่ใช่ภายในพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ภายในพรุ่งนี้จะลง บ๊ายบายทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะบ๊ายบาย ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบพี่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ จบ